สวัสดีครับ <laughs> อาการนะครับ พี่น้องเอ้ย ไข้ สิไข้ทั้งสิหนาวทั้งสิฮ้อน จักเป็นอิหยัง <laughs> มันเปลี่ยนอากาศครับผม อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขับรถแก่ดิน เหยียบบ่รอดมื้อนี้ เบิ่งสภาพรถครับพี่น้อง อ่ะ สู้ๆ เด้อครับพี่น้อง สิไข้สิหนาว เฮาก็ต้องสู้ไป ตราบใดยังมีชีวิตอยู่เนาะ อ่ะ สู้ไปครับพี่น้อง เป็นฮ้อนๆ หนาวๆ ไข้ๆ ครับพี่น้อง พี่น้องเอฟซีรักษาสุขภาพด้วยนะครับ มันเปลี่ยนอากาศ อากาศร้อน อากาศหนาวเนาะ มันก็ไข้ ช่วงนี้คนไข้หลายครับผม ไข้ก็อดสามาเฮ็ดงานครับผม <laughs> จักสิรอดบ่รอดมื้อนี้ อาการหนักครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็แล่นนำกันสามสี่คันครับผม วิ่งกันสายๆ